สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า พวกเราคณะกองสะบัดชัยจากโรงเรียนบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา
พวกเราคณะกองสะบัดชัยจากโรงเรียนบ้านปินอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
พวกเราจะมาแจกทองให้แก่ผู้โชคดีที่ใช้ผลิตภัณฑ์เมล็ดข้าวโพด NK ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ค่ะพี่คีคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาค่ะ
เอาแล้วเราไปทำอะไรกันครับที่นี่
สำหรับวันนี้นะคะเรามามอบโชคให้กับผู้โชคดีของเราค่ะที่ได้รับทองคำมูลค่า1 บาทค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปมอบทองให้กับผู้โชคดีเลยไหมครับ
งั้นก็ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ และแล้วนะครับเราก็มาอยู่กับผู้โชคดีนะครับพี่เพียรนะครับเกษตรกรที่ได้รับทองคำมูลค่า1 บาทนะครับผม
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะคุณสิปกรถาวรวันชัยค่ะผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดบริษัทซินเจนทาซีดประเทศไทยจำกัดค่ะเป็นผู้มอบทองให้กับพี่เพียรของเราค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แสดงความยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เพียรอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้รับทองคำนะครับมูลค่า1 บาทนะครับจาก
ค่ะ
NK นะครับผม
พี่เพียรปลูกข้าวโพดมาทั้งหมดประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ก็ตามที่รู้จัก NK มานี้ก็ประมาณ 15 ปีค่ะ แล้วก็ปลูกปีละ 40 ไร่
โอ้โหเยอะเหมือนกันเนาะ
เฉพาะแปลงของตัวเองค่ะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่40 ไร่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหและเม็ดพันธุ์ NK นี้มันตอบโจทย์ยังไงฮะ
เม็ดพันธุ์ NK นี่ก็คือหนึ่งหลักๆเลย คือความงอกดีมากค่ะ แล้วก็ลองมาก็คือผลผลิตเนี่ยสูง
โอ้โหผลผลิตสูงนะคะ
สูงด้วย
ค่ะ
นี่คือหลักๆ2ข้อเลย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ครับผม
พี่เพียรคะแล้วนอกจากพี่เพียรจะปลูกเองแล้วพี่เพียรยังมีแนะนำเพื่อนเกษตรกรในพื้นที่ปลูกด้วยใช่ไหมคะพี่
ค่ะถ้าเล่ามาก็คือแรกๆก็คือเป็นเกษตรกรมาก่อน หลังๆมาก็คือผันตัวมาขายเมล็ดพันธุ์ด้วย แล้วก็มีแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรในละแวกเดียวกันให้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด
อืม
ค่ะ
NK ค่ะ
ครับ
ทำไมพี่เพียรถึงมั่นใจที่จะแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรขนาดนั้นนะคะที่จะมาใช้ตามเราอะค่ะพี่
ก็คือเรามีความมั่นใจอยู่แล้วคือปลูกมาหลายปีคือปลูกมาแล้วมั่นใจมากคือผลผลิตสูงความงอกดี
อืม ค่ะ ค่ะ โอ้
นะพอเราแนะนำไป
อืม
คนที่ ทำตามแบบปลูกตามเราก็คือเขาจะไม่เสียใจเลยแล้วก็ไม่มีการมาว่าเลยว่าแนะนำไม่ดีก็คือเขาก็ได้ผลผลิตดีเหมือนกัน
อืม
ครับ
พี่เพียรคะเปิ้ลถามนิดนึงอะนอกจากที่เราแนะนำไปแล้วค่ะปัจจุบันเนี้ยเราปลูกพันธุ์อะไรอยู่อะคะพี่ของ NK อะ
แรกๆที่รู้จักก็คือ10 กว่าปีที่แล้วก็คือ NK48 ที่รู้จักแรกๆแล้วพอตอนนี้ก็ปลูก 6253 NK 6253 แล้วก็
อ๋อ 6253
NK 7321 ณ ปัจจุบันค่ะ
อ๋อค่ะ พี่เพียรคะพี่เพียรมีเทคนิคอย่างไรบ้างคะในการดูแลข้าวโพดนะคะพี่จากที่เราปลูกมาโอ้ยระยะเวลานานเหมือนกันเนาะ15 ปีอย่างเงี้ยค่ะ
ปลูกเสร็จก็ช่วงใส่ปุ๋ยก็ใส่
อืม
แต่ก็จะมีช่วงปลูกหน้าฝนแล้วก็หน้าแล้ง
อืม อืม
หน้าฝนเนี่ยก็คือถึง
อืม
step 1 เดือนก็ใส่ปุ๋ยเร่ง
อืม
อืม
2 เดือนก็คือใส่ปุ๋ยรับดอกรับผลผลิตเนาะ
ครับ
อืม
แล้วแต่ช่วงที่หน้าแล้งก็จะมีการดูแลเยอะหน่อยก็คือ
อืม
ค่ะ
ต้องให้น้ำ
อ่
อืม
เรื่อยๆ
า
ถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นเนี่ยการใส่ใจของ เมล็ดพันธุ์ของพันธุ์อื่นนะครับแตกต่างกันไหมหรือว่าดูแลเท่ากันเหมือนเดิม
แต่ด้วย NK เนี่ยจุดเด่นของเขาก็ดีคือเขาสามารถเข้าปรับสภาพเหมือนเข้ากับได้ทุกเหมือน
สภาพพื้นที่
สภาพพื้นที่อ่ะ
อืม
อ๋อ
คือดินทรายดินร่วน
ปลูกได้ทุกที่ อ๋อตามสโลแกนของเราเลยใช่ไหมที่ว่า
ดินเหนียวได้เลยค่ะ
NK แจ้งเกิดทุกที่
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อือหือ
อยากจะให้พี่เพียรฝากสักเล็กๆน้อยๆถึงเพื่อนเกษตรกรค่ะ
ค่ะก็คือ อยากฝากเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ละแวกใกล้เคียงที่มารับเมล็ดพันธุ์จากเราก็คือเรามั่นใจได้เลยนะคะว่าเมล็ดพันธุ์ NK มีผลผลิตที่สูงความงอกดีเพราะว่าเพียร ปลูกมาได้15 ปีแล้วก็คือตั้งแต่รู้จัก
อืม
NK มาก็คือมั่นใจมาตลอด ส่วนผลผลิตก็ดีมาก พูดยาวหน่อยก็คือเป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นผู้กระจาย
อืม
เมล็ดพันธุ์ NK ให้กับเกษตรกรด้วยรวมถึงเราก็ทำรถเกี่ยวด้วยค่ะก็คือเก็บผลผลิตให้กับ
อืม
อืม
เกษตรกรมีบริการเก็บเกี่ยวผลผลิตด้วย
ครับ อืม
อ๋อ
แปลงไหนที่ใช้พันธุ์อะไรเราจะพยายามโฟกัสดูว่าแปลงเนี้ยเป็นพันธุ์ NK หรือ
อืม ครับ
อืม
เปล่าพอดูว่าเป็นพันธุ์
อืม
NK จะได้ผลผลิตต่อไร่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ก็ ได้รู้มาแล้วว่าเมล็ดพันธุ์ NK เนี่ยผลผลิตต่อไร่ก็คืออย่างต่ำ 1,600 กิโลถึง 2,000 กิโลต่อหนึ่งไร่เลยค่ะ
โอ้ไม่น้อยเลยนะครับ
ไม่น้อยเลยนะคะ
ก็คือถ้าเกษตรกรปลูกพันธุ์นี้ก็คือได้เงินเยอะแน่นอนค่ะ
สรุปก็คือถ้าว่าใครที่อยากปลูกข้าวโพดอยากรู้วงการข้าวโพดนี่มาหาพี่เพียรคือจบเลยเนาะพี่
ได้ค่ะก็ยินดีแนะนำค่ะค่ะ
ครบวงจรเลยจริงๆนะคะตั้งแต่ปลูกจำหน่าย
ค่ะ
เก็บเกี่ยว
ใช่ค่ะ
ก็คือถือว่าครบวงจรของข้าวโพดเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เพียรนะครับที่
ค่ะ
มาสัมภาษณ์กับเราเนาะนะครับก็ขอฝากกับ แฟนเพจนะครับ Facebook NK นะครับผมนะครับปีนี้นะครับเราจะมีกิจกรรมใหม่ๆถ้าเกิดว่าอยากได้เป็นผู้โชคดีแบบนี้นะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่ NK ประเทศไทยนะครับในช่องทางนะครับ Facebook นะครับ Line นะครับ YouTube TikTok นะครับก็สามารถเป็นผู้โชคดีได้นะครับงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะครับใช้ NK แล้วโอเค
NK ข้าวโพดหน่อแรงแจ้งเกิดทุกที่ข้าวโพดหน่อแรงผลผลิตดีมีกำไร ใช้ NK แล้วโอเค